พิ้งกี้ สาวิกาเปิดใจหลังได้ประกันตัวพร้อมเคลียร์เรื่องกำไล EM พิ้งกี้ สาวิกาออกสื่อครั้งแรกหลังได้รับการประกันตัว เธอได้เปิดใจถึงชีวิตตอนนี้และเคลียร์ประเด็นได้ถอดกำไล EM เพราะสะดวกต่อการรับงานแสดง ซึ่งตอนนี้ถูกพูดถึงอย่างมากจนหลายคนหยิบมาเป็นเรื่องดราม่า ซึ่งสาวพิ้งกี้บอกว่าสภาพจิตใจได้ไปปฏิบัติธรรมตั้งแต่เกิดเรื่อง ก็ไม่กดดันเพราะเราคนทำงาน เราศรัทธาเชื่อมั่นในสิ่งที่ทำ ความจริงเปลี่ยนแปลงไม่ได้ เราไม่ใช่คนที่เบียดเบียนใคร เราต้องศรัทธาสู้ไปตามกระบวนการของกฎหมาย เราขอสู้ตามกระบวนการ ความจริงกับความยุติธรรม จะรอเราอยู่ที่ปลายอุโมงค์ ทุกคนไม่ต้องตกใจ เรายังมั่นใจและเชื่อตัวเอง สำหรับเรื่องการถอดกำไล EM ขอศาลเพื่อถอดมารับละคร ถือเป็นการถอดชั่วคราวแล้วก็ใส่ใหม่ ขอศาลไว้จนเสร็จสิ้นภารกิจ